สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมเลยสิโตนศาสตร์มอเตอร์เวย์ก็เลยสิว่าพามอเตอร์เวย์ไปนอนบ้านนำนะครับ ดูแล้วมื้อนี้เธอคงจะบ่มีรถกลับบ้านนะครับลางเทื่อก็น่าสงสารนะเนี่ยคือชีวิตคนเราบางครั้งเขาก็คงจะหมกมุ่นในแนวความฝันของเขาที่มันไม่เป็นจริง ผมกำลังสิสอนมันให้มันได้เรียนรู้ของการใช้ชีวิต จริงๆอะมันต้องอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตครับหมุนกระจกลงนี่มันอยู่ไสเออมันก็คุยโม้ไปตามสไตล์มันก็เข้าใจมันอยู่หรอกครับว่าชีวิตมันเป็นแนวนี้นะครับเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังสิถ่ายทอดให้เธอก็คือว่าหนึ่งแหละกำลังใจแหละก็ค่อยๆบอกคอยสอนคอยแนะนำหมุนกระจกลงมองนี้ลงเลยอ่าเอาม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 าเบิดอ่าเบิดเวลางานแล้ว <laughs> นั่งข้างอ้ายดิดิเออมึงต้องโบกรถมาขึ้นรถเลย <laughs> เออมา
ครับไอ้สวัสดีบ่
มา
ครับขอบคุณครับไอ้
เออไปไปนอนบ้านได้มือจังบ้านน้ำอ้ายเนาะ
ครับครับ ครับครับได้ครับไอ้
โอ้มึงนี่นั่งรถเอาผ่านกูเลยนี่มอเตอร์เวย์
ผมจะเอารุ่นนี้ละไอ้
ฮะ
ผมจะเอารุ่นนี้ครับผมจะเอาสีสีน้ำเงินเด้อมีบ่ครับ
โอ้ยแม่
มีบ่ผมจะเอาลมแอลผาดแต่สีน้ำเงินครับ
กูหัวได้บอกยังมาทันขาดคำมึงก็คุยทับกูอีกแล้ว
เปิดโอกาสให้อ้ายบัดนี้
ฮะ
เปิดโอกาสให้อ้ายเว้าบัดนี้
เอาโอ้มีเปิดโอกาสกูบอกอีกเอาให้มึงบอกก่อนปิดไฟ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เออปิดไฟเปลืองแบตให้มึงบอกก่อนเออ
ขอผมขอขอบคุณ เอฟ ซี จากไอ้เพิ่นมาบอกว่าอยู่ไสครับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นโอนเงินมาให้ผมแสนแปดครับเพิ่นว่าครับผมสิลองไปเช็คเบิ่งครับมันแม่นบ่นะครับแสนแปดผมสิแบ่งให้เจ้านี่จักห้าหมื่นครับผมสิไปดาวน์โหลดมื้ออื่นครับก็ไปทำบุญนำหลวงปู่อ้วนครับ
อ๋อ อ๋อเขาโทรเขาโทรมาเบอร์มึงบ่
ครับเขาจะเบิ่งแบบเลขบัญชีที่อยู่ในคลิปอ้าย
เออเลขเบอร์โทร
ครับไอ้เบอร์โทรผมกดผมบอกผิดนะครับมันเด้อศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
เออ เออ
หนึ่งห้า
เออ
แปดเก้าครับ
เออ
เบอร์ใหม่ครับมันเขาแก้ตัวกันครับมาบอกสลับเบอร์ครับมี เอฟ ซี มันโทรมาเพิ่นว่าไอ้เพิ่นให้แสนหนึ่งก่อนที่แรกเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นว่าพ่อบอเพิ่นว่าผม
บักไดเหรอโอ้
ผมบ่ฮู้ผมว่าได้ถามซื้อเพิ่นถามซื้อเพิ่นเพิ่นมาบอกครับ
โอ้ เป็นกรรมเป็นเวียนเนาะบักไดมาร้อนหัวมันเนาะ
ครับ บ่ฮู้ว่าไอ้ครับเพิ่นว่า
เนาะ อ๋อเขาบอกโอนมาแล้ววะดิ
ครับโอนมาแล้วครับผมไปเช็คเบิ่งครับ
อ่า
เช็คเบิ่งเห็นมื้ออื่นไอ้ตัวนี้พาไป
อ่า
ดาวน์โหลดครับกับทำบุญน้ำผู้อ้วนครับ
อ่า
น้ำผู้ฮูดแล้วก็รอบวัดแถว
อ่า
ตำบลผมไม่รอบเบิดเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวไปก็สิเป็นค่าน้ำมันครับค่าน้ำมันเนี่ยให้แม่น้ำครับให้แม่จักห้าหมื่นคือกันครับไอ้ตัวนี้ห้าหมื่นผมก็สิไปเติมน้ำมันห้าหมื่นก็
อ่า อ่า มึงต่อสายไปดิมึงโทรกลับไปดิ
มึงอะไรครับ
เออเบอร์ไหน
นี่นะครับเบอร์นี่ครับ
เออโทรเออโทรไปเปิดลำโพงให้กูได้ยินทำดิบักไดมาร้อนมึงนี่ฮะ
ว่าที่ไหนครับว่านั่นไปเช็คเบิ้งอยู่นี่
อืม
เลขบัญชีอยู่ในคลิปเพิ่นว่า
อืม
ไอ้ที่ไอ้ผมที่ผมยืมเงินไอ้ร้อยหนึ่งกันนะครับ
อืม
คลิปร้อยหนึ่งกัน
อืม
ผมพิมพ์ไว้ว่าโอนเงินนี่ครับนี่
อืมเอาเอาเบิ่งเอาโทรเอาเปิดลำโพงเปิดลำโพง
นี่ครับนี่นี่ครับ นี่นะเปิดลำโพงแล้วครับ
อ่าอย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 ่าว่ากูอยู่นี่เด้ออ่าอ่าอ่าฟังนี่อ่า
ครับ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 
เอาว่าเอาโทรศัพท์มาฟังนี่เด้อ
โอ้ครับครับสวัสดีครับแม่นแม่นเบอร์ที่โทรว่าสิมาโอนเงินให้มอเตอร์เวย์อยู่บ่ครับนี่
บ่เดะครับ
เนี่ย
โทรผิดแล้วครับ
โทรผิดเบอร์บ่ขนาดครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองโทรเบอร์ใกล้ๆไว้นะครับเมื่ออาจจะกดผิดครับเขาบอกขอโทษหลายๆครับ เอฟ ซี ตั้งไหนนอครับนี่เวียนเนาะ
โอ้ยบอกผากมึงเอ้ยเอา
ผิดผิดผิดเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองเบอร์เบอร์ใกล้ๆกันครับนี่นี่เบอร์นี่เบอร์นี่นี่เบอร์นี่วะเนี่ยครับอาจจะกดกดเลขเบอร์ที่ผิดว่ามันโอนครับมันเดินสายมันติดกันครับ
เอาเอา เอา อืม
มันมันมันติดกันแล้วมันซ้อนกันเลยลองมึงครับเบอร์นี่ครับสวัสดีครับจากไอ้มอเตอร์เวย์เจ้านี่เจ้านี่มือปราบอินดี้นะครับเจ้านี่ภาษาแซ่บครับไอ้แม่นเบอร์ที่โทรมาหามอเตอร์เวย์บ่ครับเบอร์นี้ครับ
ผู้ใดครับ
ไอ้เป็นเบอร์โทรมาหามอเตอร์เวย์บ่ครับมอเตอร์เวย์เจ้านี่ครับ
ตอนนี้แต่ก็
เนี่ยเบอร์มันขึ้นอยู่ในเบอร์ผมครับเพราะว่ามันจะโทรเข้ามาเรื่อยๆครับเบอร์ที่ไม่รู้จักก็ว่าครับเพราะว่า เอฟ ซี มันโทรมาหาไอ้ประมาณเกือบร้อยสายแล้วครับมื้อนี้
จักแล้วจอนนี่ไสน้อ
โอ้บอกแน่โอ้จักจอนนี่มือปราบอินดี้บ่ครับไอ้โฆษกประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
โอ้ข่วยวางสาย
ครับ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 
เงื้อมึงโทรมั่วเขา
กับกับเบอร์
เอาละ
กับเบอร์เขาโทรมาแต่ละอ้ายนี่ดิ
เออกูกูเข้าใจอยู่ดอกเหตุผลของมึงนี่เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูรับสายน้องเขาก่อน
ครับ ครับ
อืม
ครับสวัสดีครับเอ่อมอเตอร์เวย์ครับ
แล้วตกลงเขาโทรมานี่สายเขามาเรื่อยๆบ่
ครับโทรเข้ามาสายเข้ามาเรื่อยๆเลยครับขอผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับเด้อที่ฮักและเมตตา
อืม
ไอ้มอเตอร์เวย์คนน้อยๆผู้นี้ด้วยครับเด้อ
อืม
ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากเจ้านี่น้ำเด้อครับเด้อ
อืม
ผู้ปั่นผมเด้อครับขอให้เจ้านี่
กูสิปั่นมึงใส่กู
บอกครับคันบ่คันบ่มีเจ้านี่ผมผมก็บ่มีมือนี่ครับไอ้หมวยนะครับเด้อคันบ่มีหมวยก็บ่มีไผรู้จักมอเตอร์เวย์ครับเพราะว่าหมวยก็เป็นคนดันมอเตอร์เวย์คือกันครับครับ
มึงนี่เนาะโอ
ครับบ่มีไอ้กับหมวยกับร้านเจ้านี่แซ่บกับทีมงานมีพนักงานครับต้องขอขอบคุณหลายๆครับที่เมตตาผมครับ
้ มอเตอร์เวย์อาจสิบอกโตเด้อ
ครับครับไอ้
โตต้องคิดใหม่
ครับครับไอ้
นะ นะว่าจริงๆแล้วอ่ะอ้ายเข้าใจอยู่ดอกว่าชีวิตโตด้วยระบบประสาทโตมันเป็นแนวนี้
ครับผมเคยไปอยู่ในอันไอ้กินยาของศรีมหาโพธิ์อยู่ครับไอ้
อืม
ครับช่วงนั้น
มึงก็สิบ่ให้กูเว้าเลยเนาะ
ครับไอ้ให้เว้าเลยครับบัดนี้
กูบ่เว้าล่ะ
ไอ้ไอ้เว้าเว้าเว้าเพื่อเว้า
เออเออมึงเว้ารถกูบ่เว้าล่ะ
โอ้ไอ้เว้าซะครับ
เออเอาเอาสิ
สอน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 น้องเนี่ย
บ่เอากูกูให้มึงเว้าก่อนกูซะมึงอยากเว้าเอาเพราะว่าคันกูเว้าแล้วมึงอะมักสอดกูตลอดไง
เอาจังซั่นบ่ โอ้โอ้โอ้บัดนี้ผมผมผม
เออเอามึงเอามึงเว้าก่อนกูโลดเอา
เอาต่อไปนี้ผมสิบ่สอนอาจารย์นี่นะบัดนี้ครับ
มึง
เออผมบอกก่อนก็ได้ครับกันนะ
เออ
ครับครับผมฮักฮักฮักนะ เอฟ ซี ทั้งหลายครับฮักที่ฮักครับครับฮักแพงแบ่งปันเด้อครับเด้อมีหยังก็ซอยเหลือซึ่งกันและกันครับฮักแพงแบ่งปันไอ้ลำลำรวยๆเด้อครับเด้อปีใหม่นี่ครับอย่าเจ็บอย่าจนครับ
อืม
เฮงๆปังๆครับครับแค่นี้แหละครับให้อาจารย์นี่เว้าเด้อบัดนี้ครับ
อืมฟังกูสิเว้าเด้อว่าสินี่เด้อ
ครับอ้าย
มึงห้ามสอดกูนะ
ครับผม
จริงๆแล้วมึงอ่ะนะ
ครับอ้าย
มีบุคลิกที่น่ารัก มึงอ่ะบ่มีพิษมีภัยกับไผดอกกูเบิ่งแล้ว
ครับครับผมผมบ่มีแฟนกับไผครับ
เออ มึงเพียงแต่ว่าด้วยการคำเว้าคำจาของมึงน่ะเข้าใจดอกว่าด้วยระบบประสาทมึงมันเป็นแนวนี้
ครับครับอ้ายครับ
เออ มึงก็ต้อง ปรับเปลี่ยนใหม่ นะ
ครับอ้ายครับ
วิธีการเว้าการจาหรือการคุย
ครับผม
เออเรื่องราวบางเรื่องที่มันบ่ได้ มันเป็นแค่จินตนาการของมึงเนี่ยกูเข้าใจอยู่ดอกว่ามันเป็นอีกมุมหนึ่งของระบบการสั่งการทางสมองของมึง
ครับ ครับผม
อ่า แต่ที่มึงเว้าลวงๆเลยๆเนี่ยมันมาฟังแล้วอ่ะคันเว้ากับกูบ่เป็นหยัง
ครับครับอ้าย
กูรับได้เบิด
โอ้ครับอ้าย
กูรับเออ
ครับอ้ายผมผมผมก็สิบ่เว้า
แน่สอนกูอีกล่ะ
โอ้ครับขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
มึงสอนกูอีกล่ะ
โอ้ขอโทษครับ เวียนละบาด
เอากูให้มึงเว้าวันนี้ในเมื่อมึงสอนแล้วเอามึงอยากเว้ามึงบอกมา
ไอ้ โอ้ครับครับ ครับกับไอ้เจ้านี่ผมก็สิเว้าดีๆครับบัดนี้
เออ
ผมสิบ่เว้าว่าบ่สิบ่สิบ่ก้าวล้ำ อ้ายครับเพราะว่าอ้ายก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองเนาะครับเนาะผมก็สิ เว้าม่วนๆกับอ้ายบัดนี้อ้ายครับไอ้เจ้านี่ครับผมก็สิว่าจังซี่เด้อครับบัดนี้ผมสิบ่ว่ากระโชกโฮกฮากใส่อ้ายแบบบ่แบบบ่หัวเราะแบบ แบบแก๊กๆๆบ่ตีสนิทกับอ้ายนะครับคือคือไอ้อ้ายยกสูงกว่านะครับบัดนี้
อืม
คือผมผมมาคิดเบิ่งแล้วว่าอ้ายคนนับหน้าถือตาทั่วประเทศมารอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความไว้วางใจอ้ายผมจนได้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในบ้านในเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผมก็สิ อยู่ให้อ้ายยกอยู่อ้ายอยู่สูงครับผมก็สิ
เออมึงใจกูเว้าเหรอยังวะทีนี่
ได้ครับบัดนี้ครับให้อ้ายเว้าได้แล้วครับบัดนี้ครับ
ฮะ
ครับ
<laughs> โอ้ยกูคือต้องมาพอคนแนวนี้วะโอ้ยปวดหัว
ให้อ้ายเว้าเลยครับผมสิเว้าแล้วครับบัดนี้
ชีวิต ไงกูเว้าเนาะ
ครับอ้ายบัดนี้
ห้ามสอนกูเลย
บ่สวัสดีบัดนี้ครับ
ห้ามสอนนะ
ก็สอนไอ้คือประกอบเลยครับ
เออ มอเตอร์เวย์
ครับ
มอเตอร์เวย์โตต้องเข้าใจนะว่า โตเนี่ยนะ ลังเทื่อนี่โตเว้าหลายจนลังเฮ็ดให้อาจจะเฮ็ดให้คนอยู่ใกล้โตของโตเนี่ยมันเกิดความหลารำคาญคำเว้าโตมันกลายเป็นบ่น่าเชื่อถือ เออเวลาไปไสไปพบปะคนในชุมชนในหมู่บ้านน่ะมันเฮ็ดให้โตเนี่ย มันมันมันดู ดูในสายตาของคนอื่นแล้วเฮ็ดให้โตแบบว่า อ่า เป็นคนที่แบบว่าบ่น่าเชื่อถืออะนะ
ครับครับ
เออ เพราะฉะนั้นแล้วบางเรื่องราวโตก็ค่อยๆคิด ค่อยๆเว้านะ อ้ายเข้าใจอยู่ดอกว่าคำเว้ามึงเนี่ย มึงคุยมาตลอดว่ามึงสิขายที่มีที่มึงรวยจั่งซั้นจั่งซี้ มึงสิซื้อนั่นซื้อนี่ อ่า มันอาจจะเป็นด้วยนิสัยใจคอและก็วิธีการสั่งการของมันสมองมึง อ่า แต่สิ่งหนึ่งที่มึงมีในตัวมึงก็เป็นคนคนหนึ่งที่น่ารักบ่มีพิษมีภัยกับคน เออ ต่อจากนี้ไปอยู่กับกูมันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มึงอยู่กับกู มึงอาจจะบ่ได้ว่าสิอยู่กับกูอีกดนหรือตราบนานเท่านาน แต่ในช่วงที่อยู่กับกูต่อจากนี้ไปน่ะ กูกำลังสิสอนมึงว่าโลกของความเป็นจริงของคนเรามันต้องรู้จักทำมาหากิน รู้จักขายแรงเพื่อจะแลกกับเงิน เออบ่แม่นว่าสิเอาฝันโดยจินตนาการตนเองโดยที่มันบ่มีมันบ่เกิดขึ้นจริง แล้วเฮ็ดให้ตัวเองหมกมุ่นในจินตนาการของตนเอง มึงเข้าใจหรือยัง
ไหวครับ
เออ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องที่มึงว่ามึงสิไปซื้อรถออกรถออกลาจั่งซั้นน่ะ เออ หรือว่ามึงสิขายที่หรือมึงสิมีที่มีทางสิซื้อนั่นซื้อนี่น่ะ นั่นมันอาจจะเป็นเรื่องความสุขในการจินตนาการของมึง แต่คันมึงคุยอยู่โตคนเองหรือเก็บไว้ในใจอะมันสิเป็นความสุขหรือเป็นแรงบันดาลใจมึงก็ได้
อืม
แต่คันมึงเว้าต่อผู้คนผู้อื่นที่เขาได้ยินแล้ว เขาฟังแล้วมัน มันสิเกิดเป็นคำคุย
อืมแม่น
อืม นี่คือคำสอนของอ้ายเด้อ
ครับ
เข้าใจบ่
เข้าใจครับ
ลดพฤติกรรมในการพูดคุยให้ลดลง
ครับ
เว้าเท่าที่เว้า เท่าที่เว้าให้มันเกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น อย่าลวง
ครับ
ลดความลวงลง
ครับ
กูสิท่าเบิ่งว่าต่อจากนี้ไปใช้เวลาอีกเจ็ดมื้อนี่มึงสิลดการเว้า การลวง การคุย การหยังลงบ่ นี่คือคำสอนอ้ายนะ
ครับ
มึงเข้าใจบ่
เข้าใจครับ
อ่า
ปฏิบัติตามครับ
อืม เอามีหยังอยากจะคุย อยากจะเว้า อยากจะคุย
โอ้จะจะฝากฝากร้านจอนนี่แซ่บด้วยครับ
เออ
จอนนี่แซ่บมีจักสาขาครับไอ้
สองสาขา
มีสองสาขาครับอาหารอร่อยแห้งด้วยครับเด้อเชิญมาใส่บริการน้ำอ้ายผมครับ
เออ เออ อ่า
กันมาสาขาทางไปอุบลรักษธนบุรีเด้อครับก็ที่พ่อมอเตอร์เวย์โบกรถอยู่หันเด้อครับเด้ออันนั้นสามารถมาถ่ายรูปได้ครับมาถ่ายรูปมาเทแค่ฮักแข้งแบ่งปันกันได้ครับฮักก็ด้วยครับฮักด้วยครับฮัก เอฟ ซี ทั้งหลายครับทั่วประเทศครับทั่วโลกน้ำครับครับครับผมกะบ่มีหยังเว้าหลายครับเพราะว่าอาจารย์นี่บ่อยากให้เว้าหลายครับเอาเท่านี้นะครับเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อครับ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 
<laughs> เออ เออเริ่มเริ่มหัวจะคว่ำขึ้น
ครับ
เออ เริ่มหัวจะคว่ำขึ้น
ครับรักรัก
เออ
เอฟ ซี ด้วยครับเอกรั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 กครับ
เออ
love love ครับ
เอ
ครับครับครับมีแค่นี้นะครับ
เว้าเว้าหลายนะมันเว้าได้แต่เว้ามันเป็นประโยชน์
ครับครับครับ ครับ
เว้าอย่าเว้าลวงๆเลยเลยเข้าใจบ่
ครับอ้ายครับครับอ้ายครับ
เออ
สิพยายามลดคำเว้าลงให้มันอยู่กลางๆครับอ้าย
เออกะ
ครับบ่บ่หลายบ่หน่อยมันอยู่กลางนะครับเด้อ
อ่า
ครับ ครับขอบคุณคำสอนของอ้ายเด้อครับเด้อผมสินำไปปฏิบัติครับ
วันนี้รู้สึกจังไดได้นั่งรถเอาผ่านมาลงกู
นิ่มแท้นอครับมื้อนี้นิ่มแฮงครับ มันบ่บ่กระเตกกระตากคือมอเตอร์ไซค์ห้างของผมครับ <laughs> โอ้ยเป็นบุญวาสนาแฮงครับมื้อนี้มาได้ขี่รถไอ้เอาผาดของไอ้เจ้านี่ครับ
เออ
เอามีเมเมตตาสูงแฮงไอ้เจ้านี่ครับ
เออ
สมแล้วครับที่ได้ความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับเด้อฝากอ้ายผมนะครับตอนนี้มือปราบอินดี้ครับซื้อจริงอ้ายซื้อหยังล่ะครับผมก็บ่ฮู้ซื้อจริงอ้ายเด้อครับ
เออ เออ
ผมผมเห็นแต่ว่าน่ะแต่ผมผมฮู้ยุทธนาหยังนี่ล่ะแต่ผมจำบ่ได้ครับ
อืม
ก็บ่ต้องฮู้ซื้อจริงเนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
อืม
ครับเอาซื้อเข้าใส่ในวงการนี่แหละครับ
อืม
ครับ
เอาเดี๋ยวมื้อนี้ไปนอนบ้านอ้าย
ครับครับ
เดี๋ยวมื้อยังตื่นขึ้นไหมเอาไหม
อ้ายพาผมกลับพ่อกับแม่สวสุโธเลยเด้อครับพ่อศรีมาครับครับ
เออได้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 
ครับครับ
ตื่นแต่เช้าเด้อมื้ออื่นตื่นมา
ผมตื่นประมาณตีห้าครับทุกมื้อครับ
เออตื่นมาปัดกวาด
ครับครับได้ครับปาดปาดล้านแม่นพ่อกับแม่นบ่ครับ
อ่า ลานปู่กับย่าเด้อ
ครับครับครับปู่กับย่าครับผม
เออ เอาต่อจากนี้ไปทุกคนจะเห็นบทบาทใหม่ของมอเตอร์เวย์ครับเพิ่นสิเว้าน้อยลง อ่าเพิ่นสิบ่ลวงสิบ่คุยแล้ว
ครับ
นะครับต่อจากนี้ไปคลิปต่อคลิปหน้าคันผมถ่ายแล้วเห็นผู้ใดเห็นมอเตอร์เวย์เว้าลวงๆเรื่อยๆคุยก็สามารถด่ามอเตอร์เวย์ได้เลย
ครับได้ได้เลยครับ
อ่า มอเตอร์เวย์จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว
ครับครับ
อ่าจะเป็นคนที่น่ารักของ เอฟ ซี
สิทำตามคำสอนของอ้ายครับ
อ่า โอเคเนาะ
ครับครับ
เอาเดี๋ยวเดินทางกลับตรงหน้าผม
ครับผมขอบคุณอ้ายครับ
เอา ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
นะผมกับพามอเตอร์เวย์เดินทางกลับ บ้านครับ บ้านผมอยู่พิบูลมังสาหารนะครับ เพิ่งออกจากลานจอห์นนี่แซบรับมอเตอร์เวย์กลับไปนอนน้ำสิโตนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมื้อนี้บ่มีรถมาเออ ก็ยังบ่มีหมอนนอนเออก็สิถิ่มไปนอนอยู่ลานก็ คือสิ บ่มี ที่ ยุ่งสิก้อยเอาก็สงสารก็เลยเดี๋ยวพากลับไปนอนอยู่ตรงหน้าครับ อ่าเป็นกำลังใจทุกท่านรวมทั้งกำลังใจมอเตอร์เวย์นำเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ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 
อ่ามอเตอร์เวย์ครับสุดยอดเลย ครับอ่า
ครับครับลาไปก่อนครับ
สู้ๆมอเตอร์เวย์
สู้ๆครับสู้ๆครับ